ทายนิสัยตามวันเกิดคนเกิดเสาร์ ตามคำกลอนกล่าวไว้ว่า โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ จากคำกลอนอาจจะฟังดูน่ากลัว คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นสูง เป็นคนที่แฝงไว้ด้วยความมีระเบียบแต่ก็มีความจุกจิก รวมถึงชอบคิดมากเกินกว่าเหตุ เรื่องบางทียังไม่ทันเกิดก็คิดกังวลไปจนไกลเสียแล้ว เป็นคนเจ็บแล้วจำฝังใจ ไม่ชอบใครเกลียดใครแล้วจำแบบชนิดที่ว่าลืมยาก บางครั้งปากบอกลืมแต่ยังจำฝังในใจ ฉะนั้นใครก็ตามอย่าพยายามทำให้คนวันเสาร์ ไม่พอใจเพราะเขาจะจดจำฝังใจไปอีกนาน ใครมีเพื่อนเกิดวันเสาร์ให้เขารับหน้าที่ ตรวจสอบติดตามงานนี่ดีเหมาะสมเหลือเกิน เพราะคนเกิดวันเสาร์มีความเจ้าระเบียบแฝงอยู่ไม่มากก็น้อยแน่นอน พระอิศวรทรงนำเสือ10 ตัว มาบดให้เป็นผงห่อด้วยผ้าสีนิลดำ บังเกิดเป็นเทวดาพระเสาร์มีกายสีดำ ทรงเสือเป็นพาหนะ นิสัยคนเกิดวันเสาร์ นิสัยตามวันเกิดคนเกิดวันเสาร์ นิสัยคนเกิดวันเสาร์จะมีความหนักแน่นจริงจัง และมีความมั่นคงสูงเป็นนักสู้ที่สู้ได้กับทุกอย่างทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเรื่องราวจะหนักแค่ไหนก็สามารถผ่านไปได้ในที่สุด มีความอดทนอดกลั้นสูงมีความตรงไปตรงมา ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบตนเอง รวมถึงจะโกรธมากหากคนรอบข้างตนเองถูกเอาเปรียบโดยไร้ทางสู้ นิสัยตามวันเกิดของคนเกิดวันนี้นั้นเป็นคนใจร้อน แข็งนอกอ่อนในแม้จะเก่งและเข้มแข็งแค่ไหนแต่ลึกๆ แล้วจิตใจอ่อนไหวมากขี้ใจน้อยอารมณ์แปรปรวน ให้ความสำคัญกับคำสัญญาไม่ชอบเวลาโดนทำลายแพลน ข้อดีข้อเสียนิสัยตามวันเกิดวันเสาร์ ข้อดีมีความอดทนจริงจังรักพวกพ้องรักษาคำพูด ข้อเสียใจร้อนขี้น้อยใจอารมณ์แปรปรวน ตำนานเล่าขาน ในอดีตการพระเสาร์เคยเกิดเป็นพญานาคราช แต่ถูกพระอังคารในชาติที่เกิดเป็นหมองูจับไปแสดงให้คนดู ทำให้ได้รับความทุกข์ทรมาน ตำนานนี้สะท้อนลักษณะนิสัยของพระเสาร์ ที่เต็มไปด้วยความอดทนและความมุ่งมั่น ลักษณะนิสัยตามตำนาน ด้วยความที่พระเสาร์สร้างขึ้นจากพยัคฆ์หรือเสือ พระเสาร์จึงมีลักษณะนิสัยดังนี้ ดุดันและทรงอำนาจ มีความเข้มแข็งกล้าหาญและเด็ดขาด อดทนและบึกบึน เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและอดทน รักสันโดษชอบอยู่ในความสงบและขรึม รอบคอบและสุขุม เป็นผู้ที่วางแผนและดำเนินการด้วยความละเอียดถี่ถ้วน ไม่ยอมเสียเปรียบ หากถูกกระทำมักจดจำและผูกพยาบาท พระเสาร์มักมีบุคลิกที่เป็นผู้นำและเป็นที่เกรงขามของบริวาร แต่ด้วยลักษณะดุร้ายและเข้มงวด มักทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งกับดาวอื่นโดยเฉพาะพระอังคาร พระพุทธรูปประจำวันเสาร์ พระปางนาคปรกเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะเด่นคือ พญานาคเจ็ดเศียรแผ่พังพานปกคลุมพระพุทธองค์ในอิริยาบถนั่งสมาธิ แสดงถึงการปกป้องคุ้มครองและความมั่นคง คนเกิดวันเสาร์ สีที่นิยมนำมาใช้ประยุกต์เรื่องของการแต่งกาย ได้แก่ สีแดงสีเหลือง สีฟ้าสีน้ำเงิน สีชมพู สีน้ำตาล สีที่ไม่นิยมนำมาใช้เพราะจะทำให้เสื่อมโชคลาภ ได้แก่ สีเขียว สีแสด